แล้ววันนี้ครับเราก็อยู่กับทั้ง 2 รุ่นนะครับของ Rapid Bike ทั้ง SR108 และ SR09 รถจักรยานยนต์ไฟฟ้าพลังงานทางเลือก เราจะมาทดสอบให้ดูครับว่ามันใช้งานจริงเนี่ยดีแค่ไหนตามไปชมกันครับ เรามาเริ่มตั้งแต่ 09 ก่อนเลยดีกว่าครับสำหรับเจ้าคันนี้มันจะเป็นรถคล้ายๆ automatic sport ก็สามารถใช้ได้ทั้งทุกเพศทุกวัย คือขี่ไว้จ่ายตลาดขี่ใช้ไปทำงานอะไรพวกนี้ผมว่ามันตอบโจทย์กว่าครับ มีความคล่องตัวคือดิสเบรกหน้าด้วย และในเรื่องของอัตราเร่งนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยขับขี่รถไฟฟ้าเนี่ยผมจะบอกว่าแรงบิดมันเนี่ย ตึงมือโคตรเลย แล้วตรงนี้มันมีถึง 3 โหมดเลย โหมด 1 2 3 3 แรงสุด แนะนำครับสำหรับคันนี้ 1 ชาร์จเนี่ยวิ่งได้ประมาณ 80 กิโลเมตร ถือว่าใช้งานในเมืองเนี่ยโอเคนะ อันนี้ก็จะเหมาะสำหรับครอบครัว หรือพี่ๆวินมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็สามารถเอาไปใช้งานได้ ที่สำคัญตัวนี้ทั้ง 2 รุ่นของ Rapid อ่ะเข้าร่วมโครงการของรัฐบาล EV 3.0 ราคาเนี่ยจับต้องได้ง่ายมากขึ้นครับสำหรับคันนี้ SR09 ครับ มาต่อกันที่ SR108 สำหรับเจ้าคันนี้นะครับ รูปทรงเห็นไหม เขาจะออกแบบแนวสกูตเตอร์คลาสสิกแบบเท่ๆ แบบสำหรับคนที่มีไลฟ์สไตล์เท่ๆ หล่อๆ สบายๆ และอีกหนึ่งจุดนะครับ นี่มีตะแกรงสำหรับพี่ๆไรเดอร์ที่ต้องการรถหรือรถไฟฟ้า EVBIKE นั่นเองนี่คือก็ตอบโจทย์เหมือนกันครับ คือในด้านของสมรรถนะเนี่ยสูสีกันเลย แต่อันนั้นอาจจะออกแนวซิ่งกว่า อันนี้จะออกแบบขี่เท่ๆ ชิวๆเขามีตะแกรงเหล็กมีเบาะหลัง ถ้าคิดว่าตะแกรงเหล็กเนี่ยยังไม่พอไอ้เบาะหลังตัวเนี้ย เขาสามารถถอดออกได้ปั๊บ ถอดได้เลย อันนี้คือมันมีล็อกแหละ แต่ว่าผมถอดออกให้ดูจะได้นี่เห็นไหมตะแกรงเหล็กหลังเนี่ยมันก็จะใหญ่มากมากกว่าเดิม ก็จะสามารถขนสัมภาระได้เยอะขึ้นครับ ในด้านของอัตราเร่งจัดจ้านเลย ถ้าเทียบเป็นรถสันดาปนะ ผมว่ามันน่าจะอยู่ในคลาส 300 ซีซีเลยเรื่องอัตราเร่งนะ อัตราเร่งของรถไฟฟ้าคือมันจัดจ้านมาก ถึง max speed หรือ top speed ของเขาจะไม่เยอะ แต่ว่าช่วงอัตราเร่งช่วง shoot ออกไปเนี่ยไฟแดงเนี่ยกดปื๊ดเนี้ย ผมว่าเท่ากับรถ 300 ซีซีในบ้านเราเลย สรุปให้เลยแล้วกันครับว่ารถของ Rapid ทั้ง SR09 และ SR108 เนี่ยตอบโจทย์คนที่ต้องการรถพลังงานทางเลือกอย่างยิ่งเลยครับ และที่สำคัญบิดสนุกมาก วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ